Toyota REVO Smart Cab J ปี 2017 สำหรับคันนี้นะคะ ออกรถใช้เงิน0 บาท ลูกค้าประวัติดีผ่อนเริ่มต้นเพียง 6,800 เดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ สามารถโทรหาสุได้เลยที่เบอร์ 081 888 2442 นะคะ สุมารวยมอเตอร์สาขาพิจิตรก่อนจะจากกันไปนะคะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจมารวยมอเตอร์รถยนต์มือสองด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องกล่าวคำว่า สวัสดีค่ะ